Happy birthday to me ไม่กล้ากินเลย โคตรสวยอ่ะ
จะเมาเรือ
Happy birthday to me อยากได้อ่ะ
ร้องเองเหรอ
ตาดา อันนี้คือแว่นตาที่แตนชอบแล้วยังเหลือตรงนี้อีกเยอะมาก นี่คือผู้เข้ารอบของเราไมเคิลคอคือจะใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะ ใส่ออกมาแล้วดูสวยเก๋ Good morning อ่ะ Good morning อ่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ M Quartier เราต้องไปเลือกชุดที่ DKNY เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวรอดูคอลเลกชันหน้านะคะ ตอนนี้หน้าดิฉันก็ยังไม่แต่งเลยแบบพกมาแต่งในรถ เพราะว่าแต่งไม่ทัน ทาปากอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปดู after กันอีกที Finish look แล้วนะคะ สวยงาม สวยยังเฮีย
พาม
ถามว่าโอเคนี่ก็ใกล้จะถึง M Quartier แล้วอยู่ที่แยกอโศกแล้วนะคะ ใช้เวลาแต่งหน้าประมาณจากบ้านถึงอโศก วันนี้มาในลุคพี่แอนนะคะ โอเคค่ะ แสดง คอลเลกชันใหม่ของเขาโซนด้านหน้านี้จะเป็นแบบ ขาวดำ แล้วก็มีแบบสีชมพูแปรดรอบนี้ก็คือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอ่ะอันนี้น่ารักรองเท้ารอบนี้น่ารักมาก นี่อันนี้เดี๋ยวเราต้องเลือกอันนี้แน่ๆแล้วก็มีกระเป๋า นี่ สำหรับ OOTD วันนี้นะคะวันนี้เรามาในลุคพี่แอน <laughs> ที่เราทำไปใน IG Reel เพื่อนๆได้ดูหรือยังเอ่ยพี่แอนแชร์ด้วยนะเป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนขาม้าอย่างนี้แล้วก็วันนี้ฉันถือกระเป๋า Chanel โอเคเดี๋ยวแตนขออนุญาตไปเลือกของก่อนแล้วก็ยังไงรอดูในอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะคะที่แตนจะเอาไปสไตล์ให้ดูเนาะ ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ เสื้อคือแบบเซ็กซี่มากนะ จิกางเกงเป็นแบบขาม้าดิฉันแอบเตี้ยไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวไปใส่รองเท้าส้นสูงได้ ลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเจอรองเท้าน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้ของ DKNY นะคะ เป็นแบบ Chunky Sandal แต่เราไปดูกันนะคู่นี้เท่าไหร่ สวยอะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ พาเฮียมากินของแพงซะหน่อย
สั่งข้าวมันไก่ด้วย
<laughs> อะไรนะ
สั่งข้าวกับไก่ไก่ต้ม
<laughs> พอเหอะเลิกกินข้าวมันไก่ได้แล้ว ของเด็ดนะเว้ย ดี น่ากิน <laughs> น่ากลัว <laughs> น่ารักมาก นี่อยากได้กระเป๋าเลยอะเนี่ยตัวที่เขาดูไว้อะ อยากได้อะ แม่เจ้า เขาบอกว่าเป็น New Classic จ้า ทำไมอะ วันนี้เรามาถ่ายรูปที่หน้าป้าย Chanel <laughs> สำหรับแว่นอันนี้นะอันนี้เป็นแว่น Miu Studio นะคะ เป็นรุ่นBlue Box Vintage อันนี้จะเป็นรุ่นที่เคยเอามาบ่อยๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่แตนว่าใส่ง่ายๆ แล้วอันนี้ก็คือเห็นปะสีมันจะเปลี่ยนเป็นแบบสีเข้มขึ้น เฮียช้อปปิ้งนับแคลจ้า ทีนี้ไม่มีอะไรหยิบเลย
ครีมเกินไม่กิน
<laughs> ไม่ชอบกินของคลีน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เข้าไปซื้อของที่ร้านนับแคลมา ดิฉันไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าเฮียเข้าไปซื้อไก่ปั่น แต่ไม่ชอบกินอะไม่ชอบกินเวย์ไม่ชอบกินไก่ปั่น ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแตนต้องไปตัดคลิปต่อเนาะหลังจากตอนนี้เดี๋ยวแตนจะขึ้นให้คือวันนั้นอะแตนมีถ่ายเคลียร์ตู้เสื้อผ้าที่เป็น section เครื่องประดับเอาไว้ แต่ว่าพอดีแบตมันหมดไปก่อน เราก็เลยแบบตัดไปเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแตนขึ้นหลังจากนี้ให้ดูแล้วกัน วันนี้เราจะมาทำ closet clean out กันนะคะแตนขอเริ่มที่จิวเวลรี่ก่อนเลยแล้วกันนะคะ พวกเครื่องประดับต่างๆสร้อยอะไรอย่างเงี้ยต่างหูคือเยอะมากตอนนี้มันเยอะซะจนแบบว่าหยิบใส่ไม่ถูก ก็เลยเดี๋ยวจะขอโละอันไหนที่เก่าๆแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วขอพูดถึง outfit นี้นิดนึงนะคะ มีคนถามชุดเดรสอันนี้เป็นชุดเดรสที่ใส่สบายมาก อันนี้แตนได้มาจากร้านที่เขาขายของอยู่ในเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะเดินผ่านแล้วก็คือไปซื้อมานะคะ อันนี้มันจะเป็นผ้าแบบเนี้ย คือผ้าก็ไม่ได้มีความหนามาก แต่ว่ารู้สึกว่าใส่สบาย แล้วก็เป็นชุดเดรสที่ความสั้นพอดีสำหรับสาวไซส์แบบสูง 155 คือแตนเคยเห็นในซาร่านะ คือชุดแบบเนี้ย แต่ว่าคือความยาวมันจะยาวลงไปเยอะมาก พอใส่ขึ้นมาแล้วมันจะดูเตี้ย แล้วก็เพื่อความไม่โป๊มากก็อาจจะใส่ blazer คลุม หรือใส่เสื้อเชิ้ตคลุมอะไรเงี้ย เสื้อเชิ้ตผ้าลินินนะคะนี่ของซาร่า คือใส่คลุมแค่นี้เลยสบายๆ แล้วรู้สึกแบบมันคุมกงคุมก้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบกระโปรงมันจะแบบบางหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอใส่แล้วมันแต่รู้สึกว่ามันแบบ secure ขึ้นแล้วก็ทำให้ลุคแบบว่าดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยโอเค ตาดา สำหรับเก๊ะนี้นะคะก็คือจะเป็นแว่นตา นาฬิกาสร้อยต่างหูตรงแว่นตาก่อนเลยสำหรับเก๊ะนี้ก็คือมันมากับอีเกียนะคะที่แต่เลือกเซตมาแล้วก็มันจะมาพร้อมกับช่องอันเนี้ยที่เราสามารถแบบเอาไว้ใส่แว่นแล้วก็ช่องกว้างๆเงี้ยไว้ใส่นาฬิกาส่วนฝั่งเนี้ยจริงๆก็คือมันมาแบบเป็นคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าเป็นเส้นเส้นเส้นเป็นช่องๆแบบเล็กๆเล็กๆซึ่งมันไม่ค่อย practical เท่าไหร่แต่เลยไปซื้อชั้นอันเนี้ยนะคะของมูจิมาใส่ที่ซื้อมาเนี่ย1 2แล้วก็อันเนี้ยคือเอาไว้ใส่พวกแหวนต่างๆเนี่ยทั้งหมดซื้อมานะคะแล้วมันก็ลงล็อกพอดีสำหรับชั้นสำหรับเกะของอีเกียนะสำหรับแว่นตานี้คือเป็นแว่นตาที่เข้ารอบ <laughs> อันนี้คือแว่นตาที่แตนชอบแล้วก็มีการแบบว่าหยิบใส่ค่อนข้างบ่อยนะคะสำหรับตอนนี้ก็คือที่เป็นอันโปรดของแตนเลยจะเป็นอันนี้ อันนี้ของ Miu Studio เองนะคะแตนชอบที่มันแบบว่ามีความ oversize เวลาใส่ขึ้นมาแล้วดูเก๋ๆดูเกาหลีสำหรับทรงนี้ก็คือมันจะมีความแบบ ใหญ่ๆนิดนึงเอาไว้ใส่คือถ้าเกิดสมมติว่าใครไปทะเล แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งอันที่เวลาใส่ถ่ายรูปขึ้นมาแล้วดูสวยดูแพง อันนี้คือที่ชอบด้วยความที่สีไม่เหมือนใครเลยนะคะ อันนี้ของ Mango อาจจะเห็นไปใน haul วิดีโอ อันนี้ก็เก๋เหมือนกัน คือค่อนข้างแบบฮิตในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ทรงนี้แล้วก็แบบสีนี้ แล้วก็แว่นอันที่แต่รู้สึกว่าเป็นชิ้นที่แบบคลาสสิกใส่ได้ตลอดกาลใส่ได้ทุกทริปจะทริปภูเขาทะเลแต่งตัวเท่ๆหวานๆรุ่น Round Metal อันนี้ก็คือใส่ได้เหมือนกัน แล้วแต่รู้สึกว่าแว่นทรงเนี้ยมันไม่ต้องแบบรูปหน้าไหนก็คือใส่ได้อะคลาสสิกเลย แต่รู้สึกว่าทรงเนี้ยมันเป็นไซส์ที่กำลังพอดีนะคะ มีความแบบเป็นทรงคลาสสิกง่ายๆ ไม่ได้โฉงฉ่างเกินไปสามารถใส่ได้แบบ everyday อันนี้ชื่อรุ่น Classic Black แล้วก็อีกอันนึงที่แตนซื้อมาจากของ Le Spec นะคะ จริงๆอยากได้ของ Le Spec ที่เป็นสีแบบ สีนี้เหมือนกันแต่ว่าคือเราซื้อของ Mango มาแล้วก็เลยไม่ต้องหรอกค่ะ อันนี้มันจะมีความเล็กๆ ดูแนวๆหน่อย ทรงนี้เวลาแต่งตัวแบบว่า Model off Duty Kendall Jenner อะไรประมาณอย่างนี้สำหรับนาฬิกานะคะที่แตนมีใส่ประจำเลยนะคะ แล้วก็ที่ใส่อยู่ตอนนี้ เป็นเรือนที่แตนใส่บ่อยที่สุด ลุคไหนก็คือใส่ได้นี้เป็นของโค้ชนะคะสำหรับรุ่นนี้เหมือนจะไม่มีแล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้าปัดของเขามันมีความใหญ่แบบพอดีไม่โอเวอร์เกินไปแต่ว่าของโค้ชอันนี้แล้วเป็นสีเงินที่กำลังดูแบบดูดี ตัว Michael Kors อันเนี้ยก็สวยเหมือนกันแต่ว่า Michael Kors จะแอบใหญ่ตัวเรือนอันนี้ของแตนซื้อมาเป็นสีทองเลยนะคะ ไม่ใช่ rose gold แตนไม่ค่อยชอบสี rose gold เท่าไหร่นี่นะคะ อันนี้เทียบให้ดูเลยเนี่ยหน้าปัดของ Michael Kors คือจะใหญ่กว่าเยอะมากเลยนะ เวลาใส่ Michael Kors จะมีความเป็นเหมือนแบบ FASHION นิดนึง อย่างลุคไหนที่แตนใส่แบบต่างหูสีทองทองอะไรเงี้ยแตนก็จะเลือกนาฬิกาแบบใส่แบบของ Michael Kors ที่เป็นสีทองทองแต่ถ้า ลุคไหนมีความแบบคลาสสิก basic หน่อยอย่างเงี้ยก็จะเลือกของโค้ชใส่นะคะนี่เห็นปะ เหมือนเขาคอคือใหญ่ใหญ่บึ้ม มีอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นของ Longines เรือนนี้ก็คือสวยเหมือนกัน แต่เรือนนี้ก็คือแบบราคาก็แรง แต่มันเป็นนาฬิกาที่ใส่ขึ้นมาแล้วดูดีดูดี เห็นของน้องของขวัญใส่ของ Cartier สวยเหมือนกันแต่แบบราคาดิฉันก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ก็เลยไปได้ของ Longines มา แล้วก็อันนี้คือตัวเรือนตัวสายเนี่ยจะเป็นสายหนังสีน้ำเงิน ส่วนตัวหน้าปัดอันนี้ก็คือ จะเป็นแบบเงินเงินสำหรับเรือนนี้มันจะมีที่หน้าปัดเป็นฝังเพชรอะไรเงี้ยก็คือจะแสนกว่าบาท แต่ว่าเรือนนี้ที่แตนได้มาประมาณ42,000 40,000 something อะค่ะ แต่ว่ามันลดนะ มันลดจากราคา 49,000รู้สึกว่าเป็นเรือนที่แบบว่าใส่แล้วคือดูดีด้วยหน้าปัดของเขาอะไรอย่างเงี้ยดูสวย อีกเรือนหนึ่งที่แตนได้มาก็คือ Garmin นะคะ ที่แตนทำคลิปของเขา จริงๆ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนาฬิกาที่เป็นแบบ sport sport เท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ใส่เวลาแบบไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย มันจะได้ track นู่นนั่นนี่ได้ เราก็เลยขอมีเอาไว้1เรือนนะคะ นาฬิกาของแตนก็จะมีแค่นี้ มีแค่4เรือนเท่านั้น โอเค เรามาที่ section นี้นะคะ section นี้จะเป็นต่างหูที่มีความแบบว่าไว้ออกงานนิดนึง คือจะเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยได้ใส่บ่อย แต่ว่าด้วยความที่มันใหญ่ๆแบบนี้มันไว้ตรงนี้ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาไว้ตรงนี้นะคะ มีอันนี้ที่ไม่ค่อยได้ใส่บ่อยเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอันนี้น่าจะปล่อยไป ไม่ได้ใส่เลยอะคือมีอยู่ช่วงหนึ่งมันฮิตต่างหูที่เป็นเหมือนแบบอะคริลิกเป็นอย่างเงี้ย เป็นพลาสติกอะไรเงี้ย แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็คือสวยแต่ว่าหนักมาก คือแตนไปได้อันใหม่มา อันนี้คือที่แตนเอาไปใส่ถ่ายงานมานะคะ อันนี้คือเป็นต่างหูมุกที่เอาไว้ใส่ออกงานบ่อยๆ ก็ที่บอกว่าแตนไปได้ต่างหูมาอีกคู่นึง นี่คู่นี้นะคะ อันนี้จากของร้าน Her Objective อันนี้คือต่างหูที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก แต่ใส่ขึ้นมาแล้วสวยมากเลยอ่ะ มันแบบมันมีความหนาๆ ยิ่งเวลาเราใส่ชุดดำนะ แล้วก็ใส่ต่างหูอันเนี้ยคือจะแบบสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นต่างหูเพชรเพชร อันนี้ก็คือเก็บไว้เวลาสมมติต้องใส่ออกงานเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะซื้อมาจาก Hamburger Studio นะคะ ยาวๆ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเงิน ไม่ค่อยใส่ต่างหูสีเงินอะพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกันนะคะ คือแตนชอบต่างหูก็คือสมมติใส่ก็คือใส่แบบใหญ่ๆไปเลยสีทองอะไรเงี้ย พอเป็นต่างหูที่แบบคิ้วๆน่ารักอะไรเงี้ย คือจะไม่ค่อยได้ใส่เลยสำหรับอันนี้นะคะ คือของ Mango เนาะ ซื้อมานานแล้วเหมือนกันเป็น hoop แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบเนี่ยเป็นสีๆไม่ค่อยได้ใส่เลย แต่ว่าเราก็จะเก็บเอาไว้ just in case ที่เราต้องใส่ชุดที่มีความหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือแตนชอบใส่ต่างหูสีทอง แต่รู้สึกว่าต่างหูสีทองอ่ะ พอเวลาใส่หูขึ้นมาแล้วคือมันจะเห็นชัดว่าแบบ เฮ้ยฉันใส่สีทองอะไรเงี้ย แต่พอเป็นอย่างเงี้ย มันมองเห็นแบบไม่ค่อยชัดว่าดิฉันใส่ตุ้มหูหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้เป็นต่างหูที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้คือที่ซื้อมาจากแพลทินัมแล้วก็ใส่บ่อยมาก คนถามเยอะมาก ล่าสุดดิฉันทำตก หลุดออกเป็นเสี่ยงๆเลยก็คือเดี๋ยวต้องนี่คือเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะหากาวมาติดแทนอันนี้มันหลุดออกมาเนี่ยอันนี้มันหลุดออกมาหมดเลยอ่ะคู่นี้เป็นคู่ที่ใส่ออกมาแล้วดูสวยเก๋ดูหรูเป็นต่างหูที่หาไม่ได้ด้วยนะคะอันนี้แตนได้มาจากแพลทินัมร้านเขาจะอยู่ชั้น2เป็นร้านขายเสื้อผ้าแต่ว่าเขาจะมีต่างหูมาขายด้วยก็อีกอันนึงที่ได้มาจากร้านเดียวกันนะคะแต่ว่าได้มาล่าสุดเนาะก็คือจะเป็นต่างหูมุกแบบติดหูแบบนี้แบบนี้คือเวลาสมมติว่าเราใส่ชุดที่อยากให้ดูมีความหรูๆนิดนึงอะไรเงี้ยใส่ต่างหูมุกติดหูแต่ว่ามันก็ดูเก๋ดีแล้วอันนี้คือมันไม่ได้มุกเล็กมากยังมีความ FASHION อยู่มุกที่เป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยต้องอันนี้อันนี้ก็คือเป็นต่างหูมุกที่เป็นแบบธรรมดาเป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแต่พอมาเป็นฝั่งนี้มันจะมีความเป็นแบบ FASHION ขึ้นมาหน่อยอ่ะอันนี้แตนซื้อมาจากร้านทั่วไปเลยนะคะเป็นต่างหูมุกแบบปกติอ่ะไม่ใช่มุกแท้ไม่ใช่มุกแพงอะไรแต่ว่าใส่ขึ้นมาก็คือสวยดีอีกหนึ่งคู่ที่ love เช่นกันนะคะคือตอนตั้งแต่ผมสั้นมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบต่างหูที่เป็นแบบติดติดหูแต่ว่าใหญ่ๆก็คือร้านเดียวกับที่ซื้อพวกมุกที่แพลทินัมนะคะแล้วก็เป็นแบบครึ่งวงกลมเนี่ยเป็นยังไงเป็นแบนๆใหญ่ๆใส่ขึ้นมาแล้วสวยเวลาใส่ blazer ชุดแบบออกสีโทนสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัดผม มันจะเห็นต่างหูแบบค่อนข้างเด่นนิดนึงอะชอบคู่นี้มากอันนี้จะเป็นแนวแบบ FASHION แต่ว่าหลังๆก็คือไม่ค่อยได้ใส่อะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบต่างหูที่มันแบบว่าดูเวอร์เกินไป เห็นปะ ตอนแรกเราว่าจะปล่อยไปเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าคือไม่ค่อยได้ใส่เพราะไม่ได้หยิบมาใส่ไงอันนี้คือหยิบมาลองแล้วก็แบบ เก็บไว้ดีกว่าลุคที่มันหวานๆนะจริงๆคือแต่เป็นคนไม่ค่อยใส่ตุ้มหูที่มันเป็นแบบว่าห้อยๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันหวานเกินไปอ่ะดูดิแต่ว่าในบางลุคก็คือมันต้องใส่นะคะแล้วก็อันเนี้ยคือมันเป็นมุกที่ค่อนข้างน่ารักดูเหมือนมุกธรรมชาตินี่เพิ่งจะผ่านไปแค่แถวเดียวเองนะคะยังเหลือตรงนี้อีกเยอะมากร้านขายต่างหูปะเนี่ยจี้นี่คือผู้เข้ารอบของเรานะคะเดี๋ยวเราจะขอมาต่อที่อันนี้กันต่อนะอันนี้คือจะเป็นต่างหูห่วงทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นห่วงค่อนข้างแบบหนาๆเนี่ยจะเป็นแบบหนาๆเท่านี้อันนี้คือเก็บอันนี้คือใส่บ่อยแล้วก็มีคนถามอยู่อันนี้ได้มาจากแพลทินัมนะคะอันนี้ก็คือต้องเก็บอันนี้ H&M แอบหนักๆนิดนึงแต่ว่าเวลาที่เราใส่ชุดแบบว่าไปเที่ยวทะเลดูแบบแซ่บๆหน่อยอะไรเงี้ยก็คือใส่ต่างหูนี้จะสวยมากแล้วก็อันนี้จากร้าน Her Objective นะคะสวยเหมือนกันอันนี้ตันชอบมากคือมันเป็นฮูปที่ค่อนข้างหนาเลยใหญ่แบบกำลังดีใส่แล้วสวยคือชอบซื้อต่างหูแบรนด์พวก Mango Cos อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันคุณภาพดีแต่ H&M ก็คืออย่าซื้อเลย H&M ไม่ค่อยดียกเว้นคู่เนี้ยที่ยังเอาอยู่อะแต่ว่าอันนี้ของ Cos มันจะเป็นทองแบบไม่ทองเหลืองมากอะแล้วก็จะมีความแบบด้านๆหน่อยต่างหูสีเงินอันนี้ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่ามันจะมีบางลุคที่แบบ เราต้องใส่ต่างหูสีเงินอะอันนี้คือมันจะมีความใหญ่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่ขนาดนั้นอะ แล้วก็มีความแบบเบาๆอันนี้เหมือนต่างหูทองที่แบบซื้อจากร้านทองเลยอะ อันนี้หลายครั้งเวลาใส่ก็คือคนถามเยอะมากอันนี้ของ H&M นะคะอันนี้ไปซื้อได้เลยเหมือนจะยังเห็นอยู่นะคะที่ H&M อย่างเวลาสมมติว่าผมสั้นแล้วแตนปล่อยผมแล้วแบบทำผมหยิกๆเงี้ยใส่ คู่นี้ก็สวย เวลาไปทะเลทุกครั้งก็คือจะต้องพกอีต่างหูฮูปใหญ่อันนี้ไปด้วยทุกครั้ง ที่ได้มาล่าสุดเลยนะคะ ของน้องวาเลนไทน์นะคะ ของแบรนด์วาลีเชน อันนี้เป็นต่างหูที่แตนใส่บ่อยเหมือนกันนะคะ คือมันมีความหนาแต่ว่าไซส์กำลังดี ต่างหูแอบมีน้ำหนักนิดนึง อันนี้ได้มาจากร้าน Bad Outfit Today ห่วงนี้คือจะเป็นห่วงที่เอาไว้ใส่เวลาแบบอยากใส่ฮูปใหญ่ แต่ว่าแค่อยากดูเก๋ๆดูไม่หนามากอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือความไซส์ใหญ่ที่สวย แล้วก็เวลาใส่แล้วจะดูเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้อีกหนึ่งอัน มี3ไซส์เลยอะ ดูดิ แต่เป็น3ไซส์ที่คือมันไม่เหมือนกันนะ เวลาใส่ขึ้นมานะคะ ก็เราต้องมีทั้งหมด3ไซส์นี้เลย แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นต่างหูอันเล็กๆ ที่เมื่อก่อนแตนเคยใส่ติดหูตลอดเลย อันนี้วงเล็กๆแบบนี้แตนซื้อจากร้านที่มันขายต่างหูเงินเยอะๆอ่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบที่มันไม่ดำนะคะ มันเป็นไซส์กำลังดี เวลาใส่แบบนี้มันไม่เจ็บ คือถ้าเกิดสมมติใส่ที่มันเป็นแบบเป็นแป้นๆแบบนี้ เวลาถ้าใส่แบบใส่ตลอดเวลา เวลานอนมันเจ็บนี่นะคะ อันนี้คือต่างหูที่ใส่ติดหูตลอด อันนี้ซื้อจากร้านที่สยาม มันเป็นร้านขายต่างหูเงิน หมดเลย มันก็จะดูเป็นแบบ เรียงๆกันอะโอ้นี่นะคะ อันนี้ขอโชว์สร้อย อันนี้คือของถูก อันนี้คือแบบราคาแบบ100กว่าบาท อันนี้คือราคาหลักพัน ความเงาคือจะไม่เหมือนกันเลยอะอันนี้คือตอนแรกมันก็เงาเงานะ พอไปเรื่อยๆมันก็เริ่มจะดำ แล้วก็เริ่มจะแบบ คือเวลาซื้อของที่มันแบบแพงขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณภาพมันสามารถใช้ได้นานจริงๆ อันนี้ของร้าน Jewelista นะคะ อันนี้ซื้อทั่วไปเลยอะ ฮัลโหล วันนี้วันจันทร์แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 18 Happy birthday to me นี่ เค้กก้อนแรกของเรานะคะ จากพี่ฟ้า หน้าดิฉันยังไม่ได้แต่งเลยก็คือว่าเดี๋ยวกำลังจะ เตรียมตัวเพราะว่าอาเฮียจะพาไปดินเนอร์วันเกิด ก็เดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปดินเนอร์ด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะ vlog ไปด้วยนะ เนื่องจากเป็นวันเกิดของเราเอง ปีนี้แตน turning 35 years old อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น <laughs> อายุ 35 แล้วอะบ้าไปแล้ว รู้สึกว่าเพิ่งจะ 22 ไปแมป <laughs> นี่อยากให้ดูเค้กน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่กล้ากินเลย นี่ดิฉัน vlog อยู่นะคะ มีคนโทรมา Happy Birthday ด้วยนะคะ
Happy Birthday ค่ะ ขอให้สวยๆรวยๆปังๆ200,000 sub เร็วๆนี้ค่ะ
เย้เพียงขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทีคแล้วนะคะ วันนี้อาเฮียเขาจะพาเรามา ล่องเรือไม่ใช่ล่องเรือสิกินข้าวบนเรือ นี่ ใช่ไหมคะเฮีย เฮียบอกจะให้ขึ้นในนี่ด้วยเหรอ ขึ้นชิงช้าสวรรค์เฮ้ย <laughs> เฮ้ยลืมใส่หน้ากาก ขึ้นมาที่เรือสิริมหรรณพแล้วนะคะ ถ่ายรูปตรงไหนดีเขาใครเขาถ่ายกันยังไง
เนี่ยถ่ายอยู่ แต่ว่าต้องเปิดอันนี้ตอนคืน เนี่ยเดินข้างบน กราบข้างบน สวยเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่าช่างมัน ดูผมดิ <laughs> ลมแรงมาก อยากให้ดูฟ้า เดี๋ยวหนูจะเก็บนี้ฟ้าแบบโอ้ my god ลงมาข้างล่างเหมือนจะมีโอเค
จะลงมาก็ถ่ายต่อ
นี่ ตอนนี้เราลงมาข้างล่างนะคะ เนื่องจากว่าฟ้ากำลังฝนจะตกแล้ว โอเค ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ เราได้ส่องบรรยากาศกันแล้ว
นั่นแหละ
เอาน้ำมา
ถ่ายรูปสตอรี่โฮมแรง
story ไม่มุมแรงก็ถ่ายกดวิดีโอไปเลย มาแล้วนะคะ อันนี้จากสปริงมี โคตรสวยอ่ะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ มากับฝนเลยอ่ะ ดูดิ ขอบคุณสปริงมีนะคะ
เขาก็ให้ทุกปีป่ะ
ให้ทุกปี
ใช่ป่ะสปริงมีก็ดีนะ
น่ารักอ่ะ เฮียมองอะไรอ่ะ <laughs> เรือมันโค้งจริงนะ
นะของความ เขาผสมแอลกอฮอล์บอกว่าทำไมรู้วะ
ไม่นี่ <laughs> อันนี้มันม็อกเทล
รู้สึกจะเมาเรือ
Happy birthday to you Happy birthday to you นี่
ลองเองเหรอ
ขอบคุณอาเฮียด้วยนะคะ อุ้ยเทียน
ยังไม่มี
<laughs> เทียนมันแปะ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 ยังไงไม่รู้ Happy birthday to me Happy birthday to เว้ยเป่าแล้วนะ
เอาเร็วเอาเร็ว
1 2 3 เต็งเต็งเต็ง เฮ้ยระวัง เฮียเป่าให้แทนอุ้ย มันเป็นเทียนแกล้งอ่ะตัวเองอุ้ย Oh my god 200,000 แล้ว ขอบคุณนะคะ ดีใจอ่ะ Good morning เมื่อวานก็วันเกิดแตนนะคะ เราขอ vlog อีกติสหนึ่งแตนกำลังจะออกไปถ่ายงานที่หน้าหมู่บ้าน แล้วก็พอดีมีของที่แตนสั่งไปมันมาพอดีก็เลยเดี๋ยวอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูกันเนาะน่ารักมากแบบมากมากอ่ะจนแบบขอต้องโชว์ก่อน นี่นะคะ อันนี้กระโปรงที่แตนสั่งมาจากนภัสโวก BKK นะคะ แตนสั่งมา 2 ตัวตัวละ 590 บาท โคตรน่ารักเลยอ่ะ อันนี้คือแตนเห็นเจ้าของเขาใส่แล้วก็เลยแบบเฮ้ยฉันไปตามดู ดีงามแตนเลือกมาเป็นไซส์ S นะคะ ใส่พอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็ตัวนี้คือมันจะเป็นผ้าแบบเหมือนผ้าซาติน แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนเป็นกางเกงอ่ะ คือใส่แล้วค่อนข้างรู้สึกสีเขียว แล้วก็มันก็เป็นเหมือนซับในให้นิดนึงนะคะแตนสั่งมามีลายนี้ แล้วก็ลายที่แตนใส่อยู่พอมาถึงแล้วแบบพอดีมาก ตอนแรกกลัวว่าไซส์ S มันจะเล็กไปหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเจ้าของที่เขาเป็นคนใส่ถ่ายรูปอะเหมือนเขาตัวผอมมากๆ เล็กมากๆนะคะ แต่ว่าสรุปก็คือว่าพอดีจ้าใส่ได้ แล้วคือทรงสวยมากเนี่ย เวลาใส่ก็จะแอบเห็นตัวที่เป็นกางเกงข้างใน แต่คือดีนะ แต่ว่ามันแบบสีเขียวเรามากๆเลย แตนใส่เป็นอันนี้เป็นเสื้อของ H&M นะคะ แล้วก็เสื้อข้างนอกอันนี้ก็ของ H&M เหมือนกัน เป็นเสื้อผ้าลินินเนาะอันนี้สร้อย Bishu Studio แต่ว่านานแล้วนะคะ ต่างหูอันนี้แพลตินัม นั่นแหละ cute มากมากมากชอบมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานกันที่ร้านกาแฟหน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยว ค่อยปิด vlog แล้วกันเนาะตอนนี้เราถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณร้าน Brick Cottage นะคะ ร้านกาแฟหน้าบ้านเราเอง นี่ ร้านน่ารัก ดู homey homey โอเค ก็เดี๋ยวยังไงแตนจะปิด vlog เท่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เฮียถ่าย OOTD ชุดนี้ให้ดู เพราะว่ามันน่ารักมาก เอาแว่นมาด้วยนะ <laughs> ขอเอาแว่นมาด้วยถ่ายให้เลย โอเค เราขอจบ vlog ไปเพียงเท่านี้นะคะ บาย <laughs>